เลี้ยงอาหารที่มาเลี้ยงจะมาจากตัวน้ำเลี้ยงข้อ เท่านั้น เพราะฉะนั้น นั่งนิ่งๆเนี่ย พอบอกเลิกลุกเถอะ ข้อเดินไม่ได้เพราะข้อมันจะติด เพราะฉะนั้นนั่งก็เคลื่อนไหวก็กระตุ้นทำให้มีอาหารไปเลี้ยงข้อ ผมบอกว่าผมเป็นหมอกระดูกผมไม่ชอบนั่งพูดเพราะเดินข้อไม่ติดข้อไม่เสื่อม เพราะฉะนั้น ข้อต้องมีการเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆนะครับนั่งฟังอะไรไปแล้วก็เคลื่อนไหวไปไม่ต้องคิดว่าไม่สุภาพหรอกครับถ้าเจอหน้าต่อหน้าหมอกระดูกเคลื่อนไหวเลยนะครับใครว่าบอกเอ้ยอะไรที่นั่งเหมือนลิงเหมือนช้างหมอสุรศักดิ์บอกให้แกบอกให้ทำข้อเราจะได้เสื่อมช้าเพราะเราให้อาหารที่มันสมบูรณ์ นะครับเราก็เคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆเหมือนอาหารก็ไปเลี้ยงเพราะฉะนั้นคำว่าข้อเสื่อมเป็นโรคของตัวกระดูกอ่อน โรคเฉพาะของกระดูกอ่อนเท่านั้นนะครับ แต่กระดูกอ่อนเองมันเป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้มีปัญหาตามมาอีกมากมาย นะครับ ส่วนเรื่องการติดเชื้ออุบัติเหตุการเสื่อมสภาพเนี่ยนะครับการอะไรพวกนี้ มันเป็นภาวะที่ตามมาการเสื่อมสภาพการอุบัติเหตุกระตุ้นทำให้เสื่อมสภาพเร็วขึ้นการติดเชื้อเดี๋ยวนี้พบน้อยนะครับมะเร็งในข้อในนี้ก็พบน้อยมากการอักเสบมันเป็นปฏิกิริยาของการเสื่อมสภาพคือกระดูกอ่อนนะครับต่อไปนะครับกระดูกอ่อนเนี่ย เวลาที่มันอยู่ในที่นะครับอันนี้เป็นภาพจากลูกอันนี้ลูกสะบ้ามาอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้กระดูกต้นขากระดูกหน้าแข้งเป็นเอ็นสะบ้ามันก็จะยึดจากลูกสะบ้ามาเกาะที่ปุ่มหน้าแข้งใต้นี้จะมีถุงน้ำอยู่ ต่อไปเลยครับ การอักเสบอันนี้ถ้าเราดูที่ปวดจะเอามาที่จับมาที่เข่าอัน ตอนที่นอนหงายปุ๊บเนี่ยหมอจับเข่ากดเจ็บตรงไหนบ้างลูกสะบ้าเหนือลูกสะบ้าตัวนี้เป็นเอ็น ใต้ลูกสะบ้าตัวนี้ก็เป็นเอ็น สองข้างของเข่าก็เป็นเอ็นกระดูกอ่อนจะอยู่ใต้นี้เพราะนั้นบางทีเราจับลูกสะบ้ากดสีเข้าไปนะกดคนไข้จับพี่อุ้ยหมอเจ็บบางทีคนไข้มาหมอเจ็บพอประมาณพอขึ้นเตียงหมอกดปุ๊บลองด่าหมอนี่บอกหมอเมื่อกี้มันเจ็บน้อยหมอมาทำเพราะว่าถ้ากดปุ๊บยิ่งเจ็บเนี่ยก็คือเป็นโรคของกระดูกอ่อน นะครับนึกออกนะครับโรคของกระดูกอ่อนทานโทษนะครับ ผมขอนิดหนึ่ง คือถ้าเราจับเข่าเนี่ยนะครับคุณนอนมองพักสบายนะคุณเอามือกดที่บนเหนือลูกสะบ้านะกดลงไปจับลูกสะบ้ายีเข้าไปบนกระดูกต้นขาถ้าเจ็บเนี่ยนั่นเป็นเรื่องของกระดูกอ่อน